แต่ว่าหกโตตัวนี้คันคนฮู้เล่นนี่ บ่อยู่เด้บ่าวศักดิ์
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับผมแล้วก็ทางช่องแฟนเพจนะครับผมวันนี้ผมบ่าวศักดิ์แล้วก็วิสุภาพรนะครับผมแล้วก็น้องนาเดียนะครับผมวันนี้เรานะครับผมเดินทางนะครับผมมาที่อำเภอปรางกู่นะครับผมเป็นบ้านของอาจารย์ไพรินทร์นะครับผมหรือว่าคุณพ่อไพรินทร์นะครับผมท่านผู้ชมครับ ใครที่ได้ติดตามคลิปของผมนะครับผมคลิปงวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์ให้ไป 36 63 ตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับผมมีหลักฐานในคลิปนะครับผมในช่องนะครับ ให้ตรงๆ 36 นะครับผมวันนี้ผมก็เลยเดินทางมาที่บ้านของอาจารย์ไพรินทร์นะครับผมแต่ผมเดินทางมาไม่ทันตอนที่อาจารย์ไพรินทร์ทำพิธีการแก้บนนะครับผมเห็นบอกว่า ตากับยายเข้าฝันนะครับผมอยากได้เสื้อผ้านะครับผมแล้วก็ ของเซ่นไหว้หลาย ๆ อย่างนะครับผมวันนี้เดี๋ยวรายละเอียดเบื้องต้นนะครับผมรู้แค่ว่ามีการแก้บน แล้วก็ปล่อยตัวเลขต่อนะครับผมวันนี้เห็นอาจารย์ไพรินทร์บอกว่า ตายายเข้าฝันนะครับผมบอกว่าจะปล่อย 6 ตัวเลยนะครับผมปล่อย 6 ตัวเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งนะครับหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2567 นะครับผมกับเลขความฝัน ของอาจารย์ไพรินทร์นะครับผมท่านผู้ชมครับ 2-3 งวดซ้อนแล้วที่ผมได้มาถ่ายทำตรงนี้นะครับท่านผู้ชม วันนี้อย่าลืมอย่าพลาด อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมท่านผู้ชมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อฝากข่าวประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมระวังเพจปลอมนะครับ ตอนนี้มี FC โทรหาผมหลายท่านเลยนะครับผมก็ดีนะครับผมที่โทรถามผมก่อนนะครับ ช่องบ่าวศักดิ์ไม่มีการให้โอนเงินเข้ากลุ่มนะครับผมแล้วก็ไม่มีว่าช่องบ่าวศักดิ์ คักอโรดทีวีไม่มีช่องบ่าวศักดิ์คักอโรดเฉยๆไม่มีนะครับผมช่องเพจของผมมีแค่บ่าวศักดิ์คักอโรดแฟนเพจแล้วก็วงเล็บ ช่องจริง ช่องเดียวผู้ติดตาม 60,000 กว่าท่านนะครับผมแล้วก็ทางช่อง YouTube มีช่องเดียวนะครับท่านผู้ชมครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรด Channel นะครับผม โชคลาภเป็นความเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่ความเชื่อนะครับผมตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยเท่านั้นเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปหาอาจารย์ไพรินทร์เลยนะครับผม อยู่ด้านในบ้านนะครับผมท่านผู้ชมครับ ไปด้วยกันเลยนะครับ เอามาสองคนกับนำกันเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปให้ FC เบิ่งเนี่ยติเนาะโอ้น้องเดี๋ยวอยู่ในรถเนาะคนบ่ลงจากรถ นะครับอ่ะ ก็เป็น หมู่บ้านนะครับผม ของอาจารย์ไพรินทร์ นะครับผม ใครที่ได้ติดตามช่องผมนะครับผมก็จะเห็นกันตลอดเลยครับผมที่ผมมาสถานที่ตรงนี้นะครับผมไม่รู้ว่าภาพเสียงชัดหรือเปล่าเนาะสวัสดีครับสวัสดีพี่ดวงดาวนะครับผมภาพชัดหรือเปล่าครับผม คอมเมนต์บอกผมด้วยเด้อสวัสดีครับพี่ทัศนีครับภาพเสียงชัดหรือเปล่าครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้กำลังใจนะครับผมบ่าวศักดิ์วิสุภาพรน้องนาเดียนะครับผม ตรงนี้เป็นบ้านเลขที่17นะครับผมนายไพรินทร์นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเด้อนะครับผมที่เข้ามารับชม นะครับผม นี่ไงครับผมท่านผู้ชม มาทุกครั้งที่เรามานะครับผมศาล ตายายที่หน้าบ้านของอาจารย์ไพรินทร์นะครับผมวันนี้ มีทั้งโดม หลังคาบังแดดนะครับผม ไม่รู้ว่าเกิดจากความฝันหรือเปล่านะครับโดมแต่อาจารย์ไพรินทร์ก็จัดให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็มีของเซ่นไหว้นะครับท่านผู้ชมแต่ผมมาไม่ทันนะครับผมเห็นพ่อไพรินทร์บอกว่ามีทั้งหัวหมูมีทั้งอะไรนะครับผม ก็มีผลไม้นะครับผมมะพร้าวน้ำหอมน้ำแดงน้ำเปล่า หมากพลูนะครับผม พวงมาลัยสวยๆแล้วก็เสื้อผ้านะครับท่านผู้ชม มีตัวเลขด้วยนะครับ เสื้อสวยๆนะครับผมนี่ครับอ๋อ เสื้อกับกางเกง นะครับพวงมาลัย ครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปหาอาจารย์ไพรินทร์นะครับผม ขอบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผม สาธุสาธุนะครับผมตายายเด้อที่อยู่ในศาลหลังนี้นะครับผม วันนี้ผมมาไม่ทันพิธีการ มาไม่ทันพิธีการแก้บนนะครับผม36นะครับผมให้ตรงๆ ให้ตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับผมไม่มีลดแต้มไม่มีขึ้นแต้มนะครับผมให้ตัวเดียวตรงๆ36นะครับผมใครที่ได้ดูคลิปผมก็จะเห็นนะครับท่านผู้ชม ชัดเจนดีครับกรุงเทพครับผมสวัสดีพี่ณหรือนานะครับผม <laughs> สวัสดีครับผม พี่ยงยุทธนะครับสวัสดีครับผมทุกท่านเลยหวานเจี๊ยบสวัสดีครับเสียงชัดเจนครับผมรับชมที่สัตหีบขอบคุณครับผมขอบคุณพี่สมัยนะครับ แล้วเรามาขอปู่กันก่อนนะครับผมขอตาก่อนเด้อนะครับผมวันนี้ผมช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลดนะครับผมเป็นตัวแทนของ FC ทั่วโลกทั่วประเทศที่รับชมนะครับผมวันนี้มาขอตัวเลขแนวทางเด้อตาเด้อ นะครับตายาย ขอให้เปิดโชคเปิดลาภให้ FC บ่าวศักดิ์คักเอาโลดให้เพิ่นได้ไปเสี่ยงดวงเด้องวดนี้ นะครับผมขอให้เฮาเอ้ยขอให้เขาขอให้เฮาผัดว่า <laughs> ลิ้นพันกันแล้วครับท่านผู้ชม ขอให้เข้านะครับผมขอให้เข้าคือเก่าเด้อตายายเด้อขอให้เข้าตรงๆงวดนี้ขอ3ตัว ตรงๆเลยนะครับผมวันนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1สิงหาคม 2567 FC หลายท่านที่ผ่านมาคงจะเสียดายกันผมรู้อยู่นะครับผมเพราะว่า บางครั้งก็เห็น คลิปผมอาจจะแค่เผินๆนะครับผมเพราะว่า จุดโฟกัสนะครับผมแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับผมบางครั้งก็FC หลายท่านก็ติดตามคลิปดังๆนะครับผมหรือว่าอะไรยังไงนะครับผมแต่ช่องของผมก็จะเก็บรายละเอียดไม่ว่าจะเป็น ค่ายเล็กค่ายใหญ่ผมตามให้หมดนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางให้กับ FC หลายๆช่องทางให้เป็นตัวเลือกนะครับผมยังไงท่านผู้ชมก็ลองแวะเข้ามาดูนะครับผมแล้วก็ พิจารณานะครับผมแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลสิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็น นะครับผมโชคลาภนะครับผมหลายท่านมองไม่เหมือนกัน ยังไงก็ขอให้ FC บ่าวศักดิ์คักอโรจน์นะครับผมทุกท่านทุกคน นะครับผมมีโชคมีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะครับผมงวดนี้เดี๋ยวเราจะไปตามต่อความฝันนะครับผมซึ่งเคสนี้ผมไม่มาไม่ได้นะครับผมเพราะว่าผมมาเองนะครับผมแล้วก็ได้กระดาษตัวเลขกลับบ้านเองอีกต่างหากนะครับผมใครที่อยากย้อนหลังไปดูคลิปเก่าก็ลองเข้าไปดูได้นะครับผม แต่วันนี้ผมลืมเอากระดาษมาครับพอดี ผมลืมเอากระดาษมาผมรีบนะครับผมพอดีเห็นอาจารย์ไพรินทร์บอกว่ามีการพิธีการแก้บนเด้อรีบๆมาแต่เช้านะครับผมแต่ผมมาไม่ทัน นะครับผมเพราะว่าเราอยู่ไกลกันนะครับผมอยู่ทางอำเภอราศีสไลยฝั่งทางนู้นนะครับผมฝั่งทางติดเขตจังหวัดยโสธรนะครับผมแต่พ่อไพรินทร์อยู่ฝั่งอำเภอ เป็นจังหวัดศรีสะเกษเดียวกันแต่คนละฝั่งนะครับผมพ่อแกอยู่อำเภอปรางกูนะครับผมติดเขตกับ ติดเขตกับทางอำเภอศรีนรงค์นะครับผมจังหวัดสุรินทร์นะครับผมก็อยู่คนละโซนนะครับก็เดินทางมาช้าหน่อยก็ต้องขออภัย FC ด้วยนะครับอ่ะภาพเสียงชัดเจนโอเคครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีพี่วินัยศรีจันทร์ด้วยนะครับผมดวงดาวสวัสดีจ้านะครับผม สวัสดีครับตามเลยนะครับผมอยู่ไม่ได้แล้วงวดนี้ ถือว่าปังมากเลยครับผมปังสุดๆอาจารย์ไพรินทร์ สวัสดีครับผมคุณพ่อครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้ยเสือแดงแรงฤทธิ์ตัวนี้
โอ้เสือหมานเนาะ
ขาวประมาณ
เสือหมานตัวนี้โอ้นะครับ
เสือหมานนี่ กันใส่เสื้อช่องบาซักให้หมานกว่านี้
แห้งหมานกว่านี้อีกเนาะพ่อเนาะ
แล้วว่าเสือปามมากเลย
เสือปังได้นี่เสือบาซักนี่
ดูกันสดๆไปเลยนะครับผมจับกันสดๆไปเลย อ้าว เน็บไม่ก็ได้พอเด้อบัดนี้
เอาเลยบัดนี้ตามสบายเลยเฮาครับครับครับ
ขออนุญาตได้พอเด้อ ได้ฟังกันชัดๆตัว FC นะครับผมหลายท่านก็ตั้งตารอคอยนะครับผมคนที่เคยติดตามอาจารย์ไพรินทร์นะครับผม ที่ผ่านๆมาเนี่ยครับผม FC ก็เคยถูกรางวัลด้วยเนาะ นะครับผมก็มีธรรมดามีขึ้นมีหลุดนะครับผมแต่หลังๆมาเริ่มจะก่อนจะเข้าพรรษานี่
ครับ
ค่ะ
เพิ่นเรียกว่าเร่งเขาเร่งเขา
เขาเริ่มปังเริ่ม
เริ่มปังนะครับผม เอาพอเนาะงวดที่แล้วเนาะ
ครับ
คือว่างวดที่แล้วกับเขาได้เก่ากับหกกับตัวเดียวกัน
ครับ
แม่น
งวดก่อนก็ลางเนาะลางให้86เนาะมันกลับมาอยู่เป็น89เนาะ
สวัสดีครับผมลุงเนตรนะครับผม
ว่าสิเขียนแหละว่าสิเขียนว่าบอกกับลูกสาวว่าสิเขียนบ่ยัน FC ว่ามันหลายโตซะเด้
ครับ
ในใจเขียนปั๊บก็โป๊ะเลยนะ
ไปเขียนตะกระปุเลยเนาะพอเนาะ
แต่ว่ามันฉลาดท่านแต่ว่างวดที่ผ่านมาเนาะ ก็ใส่เลยเนาะ39 36เนาะ
โอ้
ซ้ำนั่นเอง
ย บ่หลายตัวสัก
39 36ก็ใส่กันบอก90มันต้องออก36กับ39ยังว่าเนาะ
ผู้มักสามตัวก็จะสามตัวมักสองตัวก็จะสองตัวคือว่าพ่อก็ให้บ่หลายนะ
ครับ
ให้บ่ให้
นี่งวดนี้แห้งบ่หลายซ้ำง่ายๆเอง แต่วาสนาสิฮอดเงินของเทวดาบ่ล่ะ
อ๋อ
เพื่อนก็แล้วแต่บุญเนาะพ่อเนาะ
แล้วแต่บุญเนาะคนเฮ็ดบุญมากเขา
แล้วแต่
ก็ได้เนาะ
ดวงไฟดวงมันเนาะ
ดวงไผดวงมันจังซี่แต่บ่ฮู้ว่าแต่พอบ่ฮู้ได้ว่ามันออกอิหยังแต่ว่าความฝันน่ะเนาะ
ครับผม
มันเป็นการแนวความฝันเขามาแบบนั้นเนาะ
งวดว่างหันนะเขาฝันว่าหยังก็ฮึไอ้พ่อฝันว่าหยังก่อนที่เขามาติดตามคลิปเลข36นี่ไหม
36เนี่ยฝันว่าจังซี่ฝัน
พ่อบอก
ครับผม
เขายกมือให้ ยกมือให้เนาะเอางวดก่อนเนาะเว้างวดก่อน
ค่ะเว้าก่อนเนาะ
งวดก่อนเว้าจังซี่เนาะ FC เนาะ ว่าบุญบาปว่าโอ้ยจังได๋ไปพ้อพ่อใหญ่พ่อใหญ่ ได้ปลาบ่เราก็บ่ปากเนาะ
ครับ
เราบ่ปากกับหลานเพิ่นเนาะเอ้านั่งอยู่ในตอไม้จังได๋หวานปลาคือบ่ปากบ่ติงหวะ พ่อใหญ่ เจ้าให้ผม86อีหยังล่ะคือบ่ให้89ผมสิแปลได้บ่ FC เขาด่าผมติผมว่าซั่น บัดนี้เราก็ยกมือเนาะ เขาก็บ่ปากเลยเขาก็ยกมือนี่ ยกแล้วยกอีก3คืนเนาะยกกันคือกันเนาะ3คืนเนาะ3นิ้วนี่เนี่ย เอ๊ะพ่อใหญ่ยกนิ้ว3นิ้วมันเป็น3แล้วเด้ว่ะ ผู้เฒ่ากับแปลว่าผู้เฒ่ากับเก่าแน่ เป็นผีแน่ ไปแต่พึดทั้งซวยทั้งลาวทั้งเขมรแปลออกหมดเลยผู้เดียวนั่งผู้เดียวเนาะมันแปลมันฝันแบบนี้3คืนเลยเฮ็ดจังได๋สิมีเลขให้เขาวะ
ครับ คืออยู่นี่เป็นซวยหรือพอหรือเป็นซวยเนาะ
เป็นซวย เลขที่อยู่ที่ปล่อยไปให้บ่าวซักเนี่ยแปลทั้งซวยทั้งลาวเลยทั้งไทยเลยนั่นแปลออกไปนั่น
ครับผม
บัดนี้ก็โอ้มันออกมือวันใดเนาะวะไปเบิ่งหนังสือนั่นเอาหนังสือนั่นคือมันคล้ายๆกันวะ
ครับ
ว่ามันต้องเป็นตัวนี้แหละว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้แหละหนังสือรายวันนั่นน่ะ
ครับ
ปล่อยไปนั่นน่ะมื้อนั้นน่ะที่ว่า36 39นั่นล่ะ
ครับผม
แต่งวดนี้บ่คือสิบ่แปลดอก
มื้อเช้า
บอกมาเลยบ่พ่อ
มื้อเช้ามี
เขาเขียนเนาะ
เขาเขียนให้
เขียนแล้ว ความฝันตัวนี้ว่าFC เนาะขอโทษ FC เด้อ คันทายเป็น คันทายเป็นกับอันความฝันตัวนี้ FC ก็ตำนี้มานำเบอร์ผมเด้อ
อืม
ถามผมแน่ว่าอันบอกผมแน่ว่ามันฝันแบบนี้เป็นเลขตัวนั้นตัวนั้นเด้อ
อืมให้แปลซอยกันว่าซั่นเถาะ
แต่ แปลซ้อยกันแต่ผมนี่คนเดียวผมแปลบ่ได้คือกันนี่
อืม
แต่ตัวนี้เขาบอกให้ผมแปลซะเด้
เพิ่นให้เป็นตัวเลขเลยบ่ครับ
เขาเขียนให้เป็นตัวเลขขมวนกระดาษสองม้วนไว้
โอ้
บัดนี้พ่อใหญ่ตอนเมื่อเลขออกแล้วต่องวดเนาะ
ครับผม ครับผม
เมื่อเลขออกปุ๊บพอยามแลงผมก็ซื้อน้ำแดงน้ำหยังพ่อใหญ่เอ้ย สิให้กินอยู่ดอกหัวหมู
อืม
พ่อใหญ่สิกินหยังก็ให้สิให้กินบอกมาเด้อตอนแลง
ครับ
บอกมาผมเลยบ่ต้องอำดอกบอกมาผมเลยผมสิซื้อหยังทุกอย่างแหละแต่ผมเห็นแล้วล่ะพ่อใหญ่บ่มีเสื้อใส่ผมสิซื้อเสื้อให้อยู่ดอก
อืม
กับกางเกง อยากกินนั่นก็ผมก็ไปซื้อเลยเมื่อวานผมไปซื้อหมดประมาณ 4,000 กว่า
ครับ
พวกผลไม้พวกเสื้อผ้าหยังผมซื้อมาหมดเลยให้เพิ่น
อืมคือเราแก้บนเนาะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
บัดนี้เพิ่นว่า ครับผมเลยว่า เงินเขาเงินเทวดาทานให้ผม ผมต้องทานให้เพิ่นเพราะให้เพิ่นได้มีบุญมีกุศลให้เพิ่นตอบให้ผมมาได้หลายๆหลายๆนะผมสิได้ขอนำเพิ่นหลายๆนะ
ครับ อืม อืม
เลยมีคนนึงโทรมาบอกว่าอาจารย์ไพรินทร์เพิ่นว่า
อืม
เจ้าเฮ็ดถูกแล้ว เพราะว่า เงินเทวดานี่เจ้าต้องให้เขาก่อนบัดนี้เขาสิ พอมันอันนั้นแหละเขาสิให้เจ้าคืนบัดนี้เจ้าก็ไปขอคืนเด้อยามแลงผมก็ไปขอคืนเมื่อคืนผมก็ไปขอคืนมันก็ฝันอีหลี
อืม ครับผม
จ้ะ
ฝันอีหลีอรอเลยเด้นี่ ฝันว่าแมว ฝันว่าเห็นแมวแมวบักไงใส่ทองเส้นบักไงเลยแมวสีทองมา
อืม
เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นว่าอันหลานเพิ่นหลานที่ว่านำพ่อใหญ่เนาะ
ครับ
อันไปหยิบเอาเด้อเลขอยู่ทางศาลพระภูมิเจ้า มันมีกระดาษสองม้วนผมม้วนไว้ไปหยิบเอาไปหยิบปุ๊บผมสิไปหยิบแมวจับมือผมก็ยอมจังซี่เนาะ
อืม โอ้
จกเข้าไปเลย เอ้าจะมาฝากเฮ็ดหยังล่ะ ผมสิจกเบิ่งกระดาษน่ะนะว่าเพิ่นก็โตนลงไป โตนลงไปหายเลยแมวนั่น
ครับ
โตนลงไปหาย พอเข้าเดียว
เลขลางบ่
พอเข้าเดียวพอก็เดียวโผล่ขึ้นมาเลยพอเข้าเดียวโผล่ขึ้นมาเป็นคน
อืม ครับ
สองคนเนี่ยเฒ่าพ่อใหญ่คือเก่าล่ะพ่อใหญ่นั่นน่ะ
แมวกลายเป็นคน
เป็นคนบักไงเลยเฒ่า
ที่แรกเป็นแมวแมวเฝ้าศาลมันบ่พ่อบาดนี้พอแต่เพิ่นกระโดดลงไปแล้วบัดนี้เพิ่นก็
โดดลงไปแล้วกลายเป็นคน
ขึ้นมาใหม่บ่
ขึ้นมาใหม่กลายเป็นคนบัดนี้
กลายเป็นคนเหรอ
อ๋อ
นั่งเจ้าก็อยู่หมองเสาศาลพระภูมิแล้วเนาะ
ขนลุกเลยครับ หม้องศาลเลยบ่พ่อ
ครับนั่งอยู่หั่นเลยเจ้าโก้เลยว่า เลยหลานเพิ่นว่า มันอยู่หั่นละแล้วผมก็จะลวงเบิ่งเอามาผมมาเอามาหลีเบิ่งว่าเอ้า มันเป็นเลขจังซี่แล้วผมสิซื้อถูกบ่ล่ะ
อืม
มันตั้ง6โตนี่ก็จำเอาไว้แม่นเบิ่งคักๆก่อนสิเว้าแล้วว่าหลานเพิ่นน่ะเด้
ครับ
หลานเพิ่นหลานชายเพิ่น
ครับ
เบิ่งก่อนเบิ่งให้มันชัดคักก่อนแล้วค่อยก่อนสิเว้านั่นน่ะ แล้วม้วนนั่นก็เปิดเบิ่งก็ยังว่ายังเปิดเบิ่งตัวนี้จดไว้ก็ได้แล้วจำเอาเด้อแล้วว่า
อืม
จำเอาเด้อมันสิหมดเวลาคอยสิเมื่อละได้แล้วว่า
ครับ
บัดนี้ผมไปเปิดกระดาษตัวนั้นตัวที่สองอีกเบิ่งเอ้ามีสองตัวเอง เขียนไว้สองหางเองมั้ย
อืม ครับ
เงาะเองมั้ย ตั้งสามคืนเนาะก็ยังว่าฝันว่าตัวนี้สามคือกันเลยมา คือกัน
อืม
มาคืนที่สองนั่นว่าให้กินอีหลีบ่ เจ้าจะให้กินอีหลีบ่ล่ะคนว่า
โอ้หมายความว่าเพิ่นมาถามเพิ่นอยากกินว่าซั่น
มันบอกเพิ่นมาถามว่าเจ้าเว้าอีหลีบ่ล่ะว่า
อื
กินอีหลีบ่
เออ
ม
เจ้าเว้าอีหลีบ่จะให้กินอีหลีบ่ล่ะว่า
ครับ
เออ ว่าให้กินว่าก็ว่าสิซื้อก็ต้องซื้อได้บ่เคยผิดคำคนได้ว่า
อืม
คันข่อยเว้าแล้วข่อยบ่เคยผิดคำดอกคือให้คือให้คันบ่ให้คือบ่ให้ได้ว่า
ครับ อืม
ว่าเจ้าสิมีหยังให้ข่อยแน่ล่ะมีล่ะว่ามีอยู่หั่นล่ะ
อืม
มีจนสะดุ้งอยู่ว่า ว้ามันแม่นอีหลีแล้วว่า
อืม
ผมเลยเว้านำหลานว่าก็มีหกโตได้เลข
โอ้เป็นหกตัวเลยบ่ครับ
มีหกโต เว้านำหลานสาวน่ะ
อืม
ก็มีหกโตเด้เขาถามมื้อนั้นเมื่อวานเมื่อก่อนนั่น
ครับ
เออแล้วถามว่าหน้าเอานะ เจ้าได้เลขตัวใดก็มีหกโตเด้ มีหกโตบัดนี้ กับอยู่หมองหันประมาณครึ่งชั่วโมงก็ขี่รถมากลับบ้านเข้าบ้านมานี่มานอน
ครับ
ยามแลงไปอีกไปเอากาแฟ
อืม
บอกได้หน้าน่ะหลานเขยว่าบอกมาเบิ่งตัวใดท่านะก็เขียนให้เพิ่นเบิ่งนี่ตัวนี้เพิ่นเลยหัวอ้าๆๆไปถึกใจเรานะ
อืม
ถึกเขียนถึกใจเราเราหัวอ้าๆไปเลยแม่ มันพอมาคืนนี่มันย่ำแห้ง ย่ำแห้งอีหลี
เพิ่นมาย้ำ
เออเพิ่นมาย้ำว่า
ก่อนสิแก้บนแม่นบ่ครับ
ก่อนสิแก่นี่
อืม
กะว่า เขาจกเขาเน้นเลยว่ามันแม่นล่ะนะเฒ่าหลานมันเด้เฒ่าหลานนั่นอายุ60ปีเราบอกผมแล้ว
อืม
ผมเลยถามว่าอายุนี่จักปี60ว่า
ครับ
60ปีแล้วว่า
อายุ60ปีเป็น
60ปี
คันพ่อแล้วก็คือเป็นผีเฝ้าศาลบ่พ่อ
เขาจะเป็นผีเขาสารนี่แหละ
แต่ว่าเป็นแมวใหญ่โดดลงมาเป็นคน
เป็นแมวใหญ่ ปีนั้นปีกายเนี่ยเป็นตะกรวด
อืม
ตะกรวดออกจากนี่เลยเด้
มัน ลงมาจากฮอดหม้องใดพ่อจากไสฮอดไส
นี่จากมั่งนี่ล่ะมั่งอยู่หั่นน่ะ
ไปพาผมไปซี้เบิ่งพุ่นนะปะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศ
ปีกายนี่เป็นตะกรวดเลยปีกาย
ปีกายเป็นตะกรวด
เป็นตะกรวดที่บาวที่เอาไปสามตัวเห็นบ่ล่ะ
อืม
ปีกายเป็นตะกรวด ปีกาย
ปีนี้เป็นแมวบ่พ่อ
ชุดนี้เป็นแมว
อืม
นี่
ปีนี้เป็นแมวว่าติ
ก็มายืนนี่เนาะกับความฝันนี่มายืนนี่แล้วก็สิจกเอาเนาะ
ครับผม
จกเอาเพิ่นเอามือเพิ่นมาจับมือขยม
อืม อืม
เอาว่าเจ้าจะฟังเห็นหยังสิเอากระดาษนะว่าเพิ่นก็ตอนลงนี่
ครับ
หาย พอข้าวเดียวโผล่ขึ้นมามื้อนี้แท้แวอยู่เลยนี่
โอ้
ขึ้นคนสองคนนั่งเฮียงกันเนาะ
ครับ
เออหลานมันอยู่ฝั่งพี่พ่อใหญ่อยู่ฝั่งพี่
เป็นผู้ชายทั้งสองคนเลย
ทั้งผู้ชายทั้งสองเลย
อ๋อ
เออแต่ยายนั่นบ่เห็น
อืม
ยายนั่นบ่มาแล้วมาสองคนคือเก่าคนที่ว่าหวานป่านั่นละ
ครับ
จ้ะ
ที่ฝัน
อืม
ก่อนหวานป่านั่นมานั่งอยู่นี่สองคนเลยนี่พ่อใหญ่นั่งอยู่นี่
ครับ
หลานเพิ่นนั่งอยู่นี่ หลานเพิ่นก็เว้านำผมบัดนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็แนมผมแหละ
อืม
ผมก็พี่เบิ่งกระดาษเบิ่งอยู่โอ้
ครับ
กระดาษเพิ่นเขียนจังซี่เฮ็ดจังได๋สิซื้อถือผมว่า
อืม
อันก่อนเจ้าสิเว้าเนี่ยเจ้าเบิ่งให้คักๆก่อนเราว่าหลานเพิ่นน่ะนะเขาให้ถือแล้วเราว่าเบิ่งคักๆเด้อเราว่า
อืม ครับ
ผมก็จดไว้บัดนี้ ผมมาเบิ่งอีกตัวนึงเขาวางไว้จังซี่แหละผมก็จับเบิ่งตัวนึงอีกเอ้ามีสองตัวเองวะสองหางเองวะเขาเขียน
ครับ
ขึ้นจังซี่วะเอาเลย
อืม
ว่าโอ้ ผมว่าโอ้ตาเอ้ยว่ะเอาเสื้อเอาผ้าเด้อตานี้ นี่ ให้เราเด้อตาเอ้ย
อืม
แต่ยังไม่เลยนี่เอาไปใส่นะเอาไปใส่หนาว เวลานั้นเดี๋ยวคันงวดนี่คันมัน
โอ้
ปังๆกะสิ ยกซื้อสารมาให้เลยนี่
เออ
ตัวไม้วางเพะตรงนี้เลยล่ะ
อย่างงามเลย
แต่งวดนั้น งวดก่อนวู้นผมเคยฝันเห็นว่า มีแม่ยิ่งสามคนนั่งอยู่นี่นั่งไหว้ศาลนี่ศาลมันสิมาจังสิ
อืม ครับ
มาสิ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 
อืม
นั่งอยู่หันละคนสามคนนั่งอยู่แม่ยิ่งนั่งยกมือไหว้สิละ
ครับ
งามงามแม่ยิ่งสามคนนั่นยกมือ
อืม
ผมว่าโอ้ มันเป็นลักษณะแบบนี้มันเป็นแบบใด ผมเลยว่า คือเขาบ่ตอบลูกหลานเราผมยังคิดในใจอยู่ได
อืม
ผมเป็นเขยนี่เป็นหลานเขยคือบ่ตอบมันเป็นอีหยัง
อืม
เลยมีคนอยู่อำเภอปรางกูเมื่อวานท่วงผมมาว่า เจ้ามีเซนเดอร์แล้วว่า เพิ่นนั่นเด้เพิ่นใส่ชุดขาวมาทางใดบ่ลูกใส่ลูกประคำมากหลาย
อืม ครับ
เพิ่นว่าเจ้าน่ะมีเซนเดอร์ล่ะเพิ่นว่า
อืม
ปฏิบัติให้ได้เด้อแล้วว่า ผมว่าโอ้ย
อืม
ยายนี่คือฮู้ผมว่าซั่นในใจนะ
ครับอ๋อคือรู้แท้เลย
ในใจคือฮู้นะ ในใจนี่คือฮู้ผมมันคิดจังซี่นะ
ผมละเสียดายเนาะมาบ่ทันพิธีการแก้บนมื้อเช้าเนาะ
ผมไปซื้อ ครับผมอยากให้มาอยู่แต่ว่า
มันไกลกันเนาะพ่อเนาะ
พอดีเลยก็ พระเจ้าก็บ่ว่างนำหน้าเอาเขามาเขาเคยยกศาลให้ผมนะมาให้เราเฮ็ด
ครับ
แต่สมัยนั้นยกสมัยแรกๆสมัยที่บังสังกะสีตะกี้เลย มันถูก จากงวดบ่ถูกประมาณ 5-6 งวดบ่ชุดนั้น
อืม
พอดีพายุมันถึกบ้านบัดนี้ผมก็รื้อถิ่มเฮ็ดใหม่นะเฮ็ดบ้านหลังนี้แล้วก็ผมก็เฮ็ดเลยนะ
ครับ
แต่ว่า6 โตตัวนี้คันคนฮู้เล่นนี่ บ่อยู่เด้บ่สัก
อืม
คันบ่เข้า6โตสมมุติว่ามันบ่เข้า6โตนะตามที่พ่อใหญ่เพิ่นเว้านะ
ครับ
ตามหลานเพิ่นเว้านะ มันสิคือทั้งล่างทั้งบนเลยคันฮู้ซื้อได้
งวดนี้บ่ครับ
ครับ แต่ว่าคันว่าผมซื้อน่ะผมฮู้แล้วว่าผมสิตัดแบบใดนี่3
อืม
6โตนี่ตัดออกมาเป็น2โตนี่
อืม
ผมฮู้เลยล่ะ เพราะว่าผมฝันแบบนี้จังได๋ก็มันต้องเข้า
เบิ่งตัวเลขได้บ่พ่อ
เอาได้อยู่เนาะเบิ่งเนาะให้ FC เบิ่งเนาะ
เบิ่งครับผม
จาน FC ว่าโอ้เท่านี้ก็บ่โดนได้สบาย
อ่ะคนละไลค์คนละแชร์เลยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ FC ท่าน
ครับอ่าน FC เอ้ยคันว่ามันถึกใจก็ใส่เด้อคันว่า ปล่อยไปแล้วคันถึกเลขไผผมก็บ่รู้เด้อก็ความฝันของผมก็เขียนให้ผมแบบนี้
อืม
ผมปล่อยแบบนี้ครับ
ครับผม
อันมีลูกธูปอันธูปว่าบนพื้นธูปอะเนาะ
ครับผม
อันตัววงกลมไว้ เลขเขียนเป็นแถวมานี่ เป็นเลขธูปเด้อ
ครับ
เลขธูปจุดมื้อเช้านี่หัวหมูนั่นแหละ
อ๋อเลขธูปจุดในหัวหมูถวายแก้บนมื้อเช้า
ครับผมจุดไว้ เป็นลักษณะ
289นี่บ่ครับเลขธูป
นี่เลขธูปเด้อตัวนี้289แต่ตัวนี้6ตัวเขาเขียนให้เขาเขียนให้มาแบบนี้
โอ้ คือมื้อนี้อาจารย์ไพรินทร์นี่ปล่อยเลขความฝัน6ตัวเลย
6ตัว
ถ้าแม่นเข้าทั้ง6นี่รางวัลที่1เลยครับพ่อ
จังใดแล้วบ่รู้แล้วคือกันนะ ก็มีแต่คนเขาซื้อถือกะบุญวาสนาเขาแล้วเนาะเขาเฮ็ดบุญมาหลายเนาะ
ครับผม
เออ
ชัดไหมครับผม FC ทุกท่านครับผมใครเห็นชัดก็คอมเมนต์
มันเป็นลักษณะแบบนี้
ให้กันดูด้วยเด้อ
อันนี้ กระดาษ สองม้วนเนาะ
ครับ
อันนี้ม้วนแรกมันไปเปิดเบิ่งได้6ตัว ม้วนที่สองได้ส่ำนี้แหละ
ครับผม
นี่ มันได้2960ปีนหัวเนี่ยเด้อ 2960นั่น
2960 ปิ้นหัวแน่
ปีนหัวเนี่ย
หมายถึง29กับ26จังซี่บ่ครับ
ครับตัวนี้ก็
60 90
690ครับ
แต่ว่าพ่อบ่เขียนให้เพราะว่ามันสิหลายตัว
60ก็ ครับ
อ๋อ
เอาจังซี่เขาปีนเอาเองแหละเขาฉลาดแล้วล่ะตอนนี้
แม่นครับ
ครับ แต่6ตัวนี้ ระวังตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้
ครับผม
ตัวนี้87โอ้78กับ74นี่แหละบนอยู่ลักษณะนี้แหละ
ครับ
เป็นลักษณะแหละเพราะว่าเขาเห็นเขาชี้กันอยู่นะ ตอนไปผมไปพีเบิ่งเงินพ่อใหญ่ก็เอา อันดินอันหยัง ขี้ถ่านน่ะนะขี้ถ่านดำๆนะเขาเขียนเบิ่งอยู่นะ
ครับ
เขาเขียนเบิ่งอยู่
โอ้พ่อใหญ่เราให้6ตัวเลยตัว นี่ตัวใดนะพ่อ FC อาจสิแนมบ่ชัดให้ฟังเสียงเอาก็ได้อ่ะ
ครับ นี่ก็มี474 874ครับ
โอ้ยปล่อยเลข 6ตัวครับผม
6 ตัว นี่มันได้แบบนี้อีหลีครับ
สุดยอด
เห็นว่า FC สิซื้อ3ตัวก็ตัดเอาครึ่งกลางเลย474ชุดหนึ่งมันบ่ล่ะ
ครับ
874ชุดหนึ่งมันบ่ล่ะมันได้ส่ำนั้นเอง
อ๋อ ครับ
เท่ากับได้2หางมันบ่ล่ะ
ครับ
ต้องซื้อแบบนั้น มันอยู่ในนี่แหละเลขนั่นมันอยู่ในนี่เรายังย้ำผมอยู่แล้วว่า3คืนซ้อนๆเราย้ำผมแล้วมันอยู่ในนั้นหลานเพิ่นเด้หลานเราอายุ60ปีหลานเพิ่น
ครับ อายุ60ปี
ครับผมถามแล้วว่าหลานเพิ่นเนี่ยผมว่าอันจออายุเท่าใด60ปี มันว่า ก็ให้ส่ำนั้นส่ำนี้ แต่ผมมั่นใจยังไงก็ต้องโดน
ครับ
โดน หมูนี่แหละโดนแท้ละหมูนี่
โดนแท้แน่นอน
โดนแท้ละคันบ่ล่างคือสิบ่อยู่ตรงนี้มันอยู่ตัวนี้ ผมว่าตัวนี้เพราะว่ากระดานมันเขียนไว้2ม้วนเนาะ
ครับ
มาเปิดเบิ่งมันได้ตัวนี้2ตัว แต่ตัวนี้มันมี6ตัวจังซี่ผมก็ว่าพุ่นแล้ว6ตัวรางวัลที่1พุ่นแล้วผมว่า
ครับแม่นแล้ว
เขาจะให้ผม6ตัวแต่ผมโทรไปหาพวกขายลอตเตอรี่แล้วมันบ่มา
อืม
จากนั้นผมก็ต้องซื้อผมต้องคันว่า10ใบผมเอาหมดเลยได้นี่ แบบนี้เลย
ครับอะไรแบบนี้
คันมีแบบนี้ผมเอาเลย10ใบ ก็1,000เดียวเนาะลอตเตอรี่เนาะ
ครับ
นี่คันแบบนี้เลยผมเอาเลย10ใบ
แล้วก็เลขธูป289
289เลขธูปจุดไว้น้ำ
จุดแก้บนเมื่อเช้านี้เนาะ
ครับแก้บนเมื่อเช้านี่จุดบนหัวหมูนี่289
ครับ
แล้วแม่มันจะออกล่าวว่าแมลง
<laughs> บ่แน่นอน
แน่นอน
ครับผม
เมื่อนั้นจุดไว้อีหยัง870บ่ จุดไหว้ตานี่แหละศาลนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ยามเช้า ก็ไปบอกเขาเจ้าไปรับหลานนะไปเอา70นี่ดี บ้าบ่วะ มาเมื่อหลังอีกไปบอกกันอยู่โรงเรียนนะอีกไปรับหลานว่า ฝันว่าบ้านเลขที่มันล้น มันเป็น17อีหลีตัวนี้บ้านเลขที่17แล้วถามว่าบ้านที่เจ้าตอนนี้17ออกเลขลาวอีกว่าโอ้ย โอ้ไปละเลยอีหลีว่าโอ้ย ว่าข่อยบ่มักบ่มีหม่องซื้อเลขลาวว่าข่อยบ่มักหมู่นั้นข่อยมักหมู่นี้จะได้บอกกัน
เดี๋ยวลง
เป็นลักษณะแบบนี้
ครับผม
แต่หลักฐานตัวเก่ากันหมู่เขาบ่เชื่อก็ถามเอาบ่าวศักดิ์เด้ออยู่นำบ่าวศักดิ์บนหลักฐาน36
ครับผม
แดงจึงเกิงอยู่
ลืมเอากระดาษแผ่นนั้นมายังวะ
นี่
เดี๋ยวลดตัวเลขลงนะพอเนาะเดี๋ยว
ครับนี่แหละ6ตัวนี่แหละ เสียเด้อ FC เด้อคันอยากได้แต่ FC ทางอยู่ทางปรางกูเนี่ยนะ อยู่ตลาดนี่แหละแม่ค้าขายตลาดเนี่ย อาเจอาเจอาเจอาซ้ออาปาอายายนั่นน่ะเบิ่งเอานี่นำช่องบ่าวศักดิ์คักว่าโลดนี่แหละ
ครับผม
ติดตามผลงานผลแน่ นี่เบิ่งเอาเด้อนี่อยู่น้ำนี่ละ เราถามอยู่เมื่อวานเราว่าอยู่นำช่องไหนอยู่นำช่องบ่าวศักดิ์แหละสุดท้าย
ครับผม เดี๋ยวพอลดกระดาษลงไปเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์แน่เด้อ ซ้ำนี่ล่ะ FC เอ้ย
คือสถิติของพ่อนี่หลังๆมาจากงวดซ้อนแล้วพี่ที่แล้วเขาถึงสิกลับหัวก็คือเขานะ
มัน
งวดก่อนกับเขา
สามงวดซ้อนแล้วมั้ย
มันเป็นสามสิเขาหวดซีซีนี่
89ของพ่อน่ะงวดก่อนน่ะพ่อให้
แสดงว่าสามงวดซ้อน
86
สามงวดซ้อนงวดนี้งวดที่สี่
งวดที่สี่
ที่หมายความว่าคือต่อเนื่องกันนี่นะ
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องกันงวดที่หนึ่งงวดที่สี่
ถือว่าบ่ธรรมดา
คันว่ามันเข้าสองโตเลยหกโตนี่ก็โอ้ยไปอยู่บังใดบุ
สถิติเบื้องต้นนะครับผมสามงวดซ้อนงวดนี้เป็นงวดที่
ก็พ่อใหญ่เนี่ยเพิ่นเว้าไว้แล้วว่าหลานเพิ่นน่ะเพิ่นเว้าออกมาจากปากเพิ่นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิซอยผมน่ะนะเพิ่นเลือโตนผม เพิ่นเลือโตนผมเพิ่นว่าผมเฮ็ดซอยเขาเจ้ามาหลายแล้ว บัดนี้เลยมีคนหนึ่งโทรมาบอกว่าคันไปยกมือไหว้ในศาลจุดหยังในศาลก็แล้วแต่ไปขอเด้อนะ ผมเลยถามว่าขอแบบใด
ครับ
ขอเงินจากที่เจ้าไปให้เขามาแล้วไปฝากไว้นำเขา แล้วก็เจ้าไปขอว่าเงินขอเงินคืน ขอเบิกเงินคืนเนี่ยเด้อเบิกทรัพย์เบิกอันนั้นเบิกทรัพย์สินเงินทองนั่นที่ไปฝากไว้นำเจ้าพ่อใหญ่พ่อใหญ่เอาเบิกให้ผมคืนบัดนี้ผมสิมาแรงผมจะไปจุดอีกแล้วว่าจะไปขอเงินผมคืน เงินที่ผมฝากไว้นำเขาเจ้าโดนๆแล้ว
ครับ
เออ เขาโทรมาบอกผมอยู่ เราเป็นแม่ชี เราว่าไปขอเด้อบักหล่า ไปขอเอาเงินคืนเด้อ ไปฝากนำเขาเจ้าหลายแล้วล่ะ มันว่า นี่บ่ได้ฝันเลย นี่ก็เราโทรมาบอกให้เฮ็ดตามลักษณะแบบนี้นะบอก
ครับ
เออ
อ่ะ ก็จะมีส่ำนั้นเนาะพ่อเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขเนาะ
ครับ มันมีส่ำนี้แหละ
รับตัวเลขไว้นำพ่อไว้บ่ เอาจะถ่ายไปเป็นหลักฐานไว้ เอา รับไว้คือเก่า
คือเก่า
จังหมาน
ไปอยู่ เอา ไปอยู่หั่นมันนั่นนี่โลด
เอ้ย หมานๆ เด้อ ให้ไปหาซื้อได้หกโตน่ะ ได้รางวัลที่ 1 พอได้ใช้แน่
ครับผมครับ
บ่หลายดอก เอาจากครึ่งถุงปุ๋ยแหละ
เออ ถุงปุ๋ย อ่ะ งวดนี้ก็เป็นแนวทาง งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม
ครับ
2567 นะครับผม กับตัวเลขของอาจารย์ไพรินทร์นะครับผม สามงวดซ้อน งวดนี้งวดที่ 4 เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผม เป็นเลขของตาคนเดิมที่บอกนะครับผม ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับ
ผมว่าสิบอกชื่อ ผมบ่กล้าบอก เพราะมัน
อุบไว้ก่อนเนาะ
อุบไว้ก่อน
เดี๋ยวจะเปิดเผยเอง
เดี๋ยวผมจะเปิดเผยให้ตาผู้นี้ ครับ ชื่อแบบใดแบบใดนะ
ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้าติดตามรับชม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับผม ให้กำลังใจบ่าวศักดิ์ แล้วก็วิสุภาพร น้องนาเดีย แล้วก็อาจารย์ไพรินทร์นะครับ วันนี้ขอบคุณคุณพ่อหลายๆ ครับผมครับ สวัสดี
ขอบคุณครับ โชคดีมั่นๆ เด้อ FC เด้อ เบิ่งเอานำช่องนั่นแหละ